ถ้าอยู่ปั๊มแล้วเรามุ่งว่าไง
กลับเลยจ้ะ
มากเลยนะครับที่ว่ามาร่วมงานกิจกรรมเก็บขยะที่หาดท้ายเหมืองในวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ ผู้ประกอบการสถานีบริการว่า เราได้มีกิจกรรมช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือชุมชนก็เวลา เกิดเหตุอะไรเงี้ยครับก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างชุมชนกับสถานีบริการรวบรวมเสร็จแล้วเราเริ่มเก็บขยะกันตั้งแต่บริเวณพื้นปูนพื้นลานตรงเนี้ยครับก่อน แล้วก็ ตรงด้านนู้นเนี่ยจะมีกองขยะคุยกันนิดนึงก่อนแล้วก็แยกย้ายกลับแต่สำหรับท่านที่ทานอาหารก็เดี๋ยวเรามาทาน
มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวนะ
เอาให้ถุงดำ
อ่ะเอาถุงดำมาทางนี้หน่อย
โอ้ทุกอย่างพวกเรา
แล้วเราไม่ได้เอามา
<laughs>
<laughs>
เยอะ
ถ่ายรูปไหมคะ
ทาง PTTOR นะครับร่วมกับสถานีบริการน้ำมัน ประมาณ 11 สถานีในจังหวัดพังงานะครับ ก็จัด กิจการ CSR โดยการเก็บขยะที่บริเวณหาดท้ายเหมืองนะครับ เพื่อ ช่วยดูแล ทั้งธรรมชาติแวดล้อมแล้วก็ คืนเหมือนให้ดูแลผลประโยชน์กับ สังคม นะครับ รอบนี้ก็เป็นที่อำเภอท้ายเหมืองครับคือก่อนหน้าจะมี pandemic เรื่องโควิดนะครับ มันก็จะมีหลายกิจกรรม แต่ส่วนมากก็จะเป็น กลุ่มย่อย หรือว่าสถานีแต่ละสถานีจัด กิจกรรมด้วยกันเอง โดย ไปส่งเสริมหรือสนับสนุนเป็น CSR ในแบบ โรงเรียน บริเวณสถานีบริการหรือว่า โรงพยาบาลหรือสถานีอนามัย อย่างตอนโควิดเอง PTTOR กับสถานีบริการก็มีการร่วมบริจาคเงินหลายครั้ง นะครับ ก็ให้ทั้งโรงพยาบาลพังงาโรงพยาบาลตะกั่วป่า แล้วก็ยังมีทั้งสถานีเองก็บริจาค แผ่นอะคริลิกกั้นเรื่องโควิดนะครับ ทั้งศูนย์อำนวยการแพทย์ที่ โรงพยาบาลกรุงเทพที่เขาหลัก นะครับกระบงชัยพัฒน์ ครับ ประมาณนี้ครับ